อย่างแรกที่แกทำหลังจากตื่นนอนเลยก็คือ ดื่มน้ำนะคะ คือมันจะช่วยในเรื่องของแบบเติมความชุ่มชื้นให้กับร่างกายของเราเนาะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายด้วยนะคะ ใครที่แบบว่ามีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายอะลองดื่มน้ำเปล่าหลังจากที่เพิ่งตื่นนอนดูนะคะ ทุกคนมันช่วยได้มากๆ แล้วก็ในคลิปเนี้ยทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกเหมือนกับ Morning routine ของคนอื่นๆนะคะ เพราะว่า เกียเป็นคนที่นาฬิกาชีวิตแบบเดินค่อนข้างดีเลยอะทุกคนคือเกียเป็นคนที่แบบจะตื่นในเวลาเดิมซ้ำๆของทุกๆวันนะคะ พอแบบมันถึงเวลาตื่นมันก็จะแบบ ตื่นเองได้เลย ไม่ต้องแบบพึ่งนาฬิกาปลุกหรือตัวช่วยใดๆทั้งสิ้น โอเคค่ะทุกคนงั้นเดี๋ยวเกียขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะได้มาเริ่มต้นเช้าวันใหม่ของเราไปพร้อมๆกันเลย มาเริ่มต้นเช้าวันใหม่ของเราด้วยสกินแคร์กันนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้ก็จะทำมาสก์หน้าแบบ DIY นะคะทุกคนก็คือเนี่ยเดี๋ยวเราก็เอาพวกโทนเนอร์ที่เราใช้เป็นประจำอะค่ะ มาเทใส่ลงบนสำลีแบบนี้ แล้วเราก็มาแปะบนหน้าของเราแบบนี้ได้เลย ใครที่แบบว่าไม่มี toner pad นะคะ ก็สามารถเอาวิธีนี้ไปใช้ได้นะ แค่นี้นะคะทุกคนเราก็จะได้มาสก์หน้าแบบ DIY มาใช้แล้ว เกียเป็นคนที่เริ่มต้นวันด้วยสกินแคร์นะคะ คือถ้ายังไม่ได้ทาสกินแคร์เกียจะรู้สึกว่ายังไม่ตื่นนะคะ แล้วก็ถ้าทำอะไรในช่วงเช้าโดยที่ไม่ได้ทาสกินแคร์เกียจะรู้สึกว่าเกียจะไม่ productive นะคะ ดังนั้นเนี่ยทุกๆเช้าเลยเกียจะเริ่มต้นวันด้วยการทาสกินแคร์แบบนี้ค่ะทุกคน พูดตามตรงนะคะ คือสกินแคร์ที่เกียใช้อยู่ในช่วงนี้ค่ะ คือมันไม่ได้แตกต่างจากปกติสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าในช่วงนี้ค่ะ คือเกียมีเพิ่มน้องคนนี้เข้ามาใน routine ของเกียนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น InaclearG+ นะคะ หรือเรียกง่ายๆก็คือเป็นครีม in G นะคะทุกคนคือน้องเขาอะเป็นเซรั่ม in cream ที่เก่งในเรื่องของ whitening แล้วก็ anti aging มากๆ แล้วอย่างหนึ่งที่เกียชอบมากเลยนะคะ ก็คือกระปุกของเขาอะเป็นสีชมพูดำแบบนี้ค่ะทุกคนคือแบบ มันน่ารักมาก คือเขาว่าสามารถลดการสร้างเม็ดสีของเราได้ตั้งแต่ก่อนเกิดเม็ดสีนะคะ ระหว่างการเกิดแล้วก็หลังจากที่เกิดเม็ดสีแล้วได้ค่ะ พูดง่ายๆเลยคือใครที่กำลังแบบว่าเป็นฝ้าอยู่ก็คือช่วยได้มากๆ แล้วใครที่กลัวการเกิดฝ้าในอนาคตนะคะ ก็คือสามารถใช้น้องคนนี้ป้องกันเอาไว้ก่อนได้เลยถ้าทุกคนเคยสังเกตไหมว่าทำไมฝ่ามือของเราอ่ะมันถึงขาวกว่าส่วนอื่นในร่างกายถึงแม้ว่าจะโดนแดดเหมือนๆกันคืออย่างนี้ค่ะ ในฝ่ามือของเราอ่ะจะมีโปรตีนตัวหนึ่งชื่อว่า DKK1 ซึ่งไอ้โปรตีนตัวนี้แหละค่ะ ถูกเอามา adapt เอาไว้ในครีมกระปุกนี้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งแกรู้สึกว่ามันเป็นไอเดียที่แบบน่าสนใจมากๆ แล้วที่แกชอบอีกอย่างหนึ่งเลยนะสำหรับครีมตัวนี้ก็คือกระปุกเขามันจะเป็นแบบฝาปั๊มแบบนี้นะคะทุกคน คือมันจะทำให้เนื้อครีมที่อยู่ข้างในกระปุกอะปนเปื้อนน้อยมากๆ แล้วแบบเห็นสีของเขาแบบนี้คือแบบอย่าตกใจนะคะทุกคน อันนี้คือแบบสีธรรมชาติจากสารสกัดของเขาเลยนะคะ นอกจากเรื่องของ whitening แล้วนะคะ คือเราก็สามารถหวังผลในเรื่องของ anti aging ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าสารสกัดชูโรงอีกตัวหนึ่งของเขาเลยก็คือไฮยาลูกะ ใช่ค่ะ คือแบบตามชื่อเลย คือเขาก็จะไปปกป้องไฮยาในผิวของเรานะคะ จากแสงแดดแล้วก็มลภาวะต่างๆ ส่วนตัวแล้วนะคะ แกรู้สึกว่าครีมตัวนี้ค่ะ คือเขาเหมาะมากๆสำหรับใครก็ตามที่แบบว่าต้องออกไปเจอแสงแดดบ่อยๆนะคะ เพราะว่าเขาว่าสามารถป้องกันเอฟเฟกต์จากแสงแดดได้ทั้งในเรื่องของสีผิว แล้วก็ในเรื่องของความหย่อนคล้อยเลยค่ะทุกคน ถ้าใครอยากได้ตัวช่วยเกี่ยวกับผิวกระจ่างใสผิวโทรมอะไรแบบนี้แกว่าตัวนี้เป็นตัวที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ถึงแม้จะมีฝ้าหรือว่าไม่มีก็คือสามารถใช้ได้ และที่สำคัญเขาเป็นสูตรอ่อนโยนนะคะ คือแบบใครตั้งครรภ์อยู่ก็คือสามารถใช้ได้เหมือนกัน แล้วที่เกียมั่นใจขนาดเนี้ยเพราะว่าเขามีหมอกุ้งเป็นเจ้าของนะคะ และที่สำคัญนะคะทุกคนหลังจากที่ทาสกินแคร์อะไรเสร็จหมดแล้วอะก็อย่าลืมทาครีมกันแดดด้วยนะคะ ก็หลังจากที่ทาสกินแคร์ที่หน้าเสร็จแล้วนะคะ เกียถึงจะมาทาสกินแคร์ที่ตัวต่อนะคะทุกคน มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันนะคะ ปกติเกียก็ไม่ค่อยได้แต่งหน้าบ่อยนะคะทุกคนถึงแม้ว่าจะแต่งอ่ะ ก็จะแต่งแบบไม่ได้เข้มมาก นอกจากว่ามีวันไหนที่แบบต้องถ่ายงานนะทุกคนวันนั้นถึงแบบจะแต่งเข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ ดังนั้นนะคะทุกคนลุคที่เราจะแต่งกันในวันนี้ก็คือ ลุคใสๆธรรมชาติธรรมชาติเหมือนเดิมค่ะ ไม่รู้ทุกคนจะเบื่อกันไหมแต่เกียร์แต่งหน้าแค่แบบว่าออกแนวใสๆนะคะแล้วก็แบบ ไม่ได้แต่งจัดเต็มแบบมานานมากแล้วอะ แต่คิดว่าถ้าเข้าสู่ช่วงคริสต์มาสอะก็น่าจะแต่งเข้มขึ้นนะคะเพราะว่า มันเป็นช่วง festive อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็แกรู้สึกว่าช่วงนี้ผิวแกมันเปลี่ยนไปนะคะ รู้สึกว่าใช้โทนสีเดิมๆอะ เริ่มไม่ค่อยสดใสแล้วรู้สึกว่าจะต้องขยับให้มัน warm ขึ้นนิดหน่อยด้วย อุ้ยเล็บฉีก อุ้ยทุกคนเล็บฉีกหนักมาก ถึงแม้ว่าผิวจะเปลี่ยนอะแต่ว่าความซุ่มซ่ามไม่เคยเปลี่ยน อุ้ยโหดร้ายมากน่ากลัวมาก อันนี้ก็คือเครื่องสำอางที่แกใช้ในวันนี้นะคะ ใครที่แบบอยากแต่งตามลุคในวันนี้ก็คือ สามารถแคปไปได้เลยนะคะ โอ้ทีดีนะคะทุกคนชุดอยู่บ้านสบายๆของวันนี้นะคะ คาร์ดิแกนไหมพรมของ Teddy Studio เสื้อสายเดี่ยวของ Vintage นะคะ แล้วก็ กางเกงวอร์มที่ใส่ตั้งแต่สมัยประถมและอนุบาล คือแบบอย่างอื่นอะแกสามารถแปะลิงก์ให้กับทุกคนข้างล่างได้ แต่ว่ากางเกงตัวนี้แกไม่สามารถแปะได้จริงๆ เพราะว่ามันเป็นกางเกงพละสมัยประถมแล้วอะทุกคน หรือจริงๆจากอนุบาลก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าทุกคนไม่เชื่อว่ามันเก่าแค่ไหนนะ ทุกคนเห็นได้ที่มันขาดๆหลุดๆตรงนี้ปะ นี่แหละคือความขลัง หลายๆคนอาจจะชอบ start the day ด้วยกาแฟแก้วโปรดใช่ไหมคะ แต่ว่าแกเป็นคนไม่ดื่มกาแฟนะคะ ดังนั้น แกจะดื่มน้ำมะพร้าวในตอนเช้าแทนกาแฟนะคะทุกคน อันนี้คือแบบว่าแกชอบดื่มน้ำมะพร้าวมากๆเลยค่ะทุกคน คือแบบ มันหวานๆเบาๆนะคะ คือจะบอกว่าแกยังไม่โตก็ได้ทุกคน แกรู้สึกว่ากาแฟมันเป็นรสชาติของแบบความเป็นผู้ใหญ่อะ แล้วแบบแกยังไม่โตขนาดนั้นอะ ดังนั้นเกก็จะ start the day ด้วยน้ำมะพร้าวแก้วโปรดของเกในยามเช้าค่ะ สดชื่นมาก คือจริงๆแกชอบดื่มน้ำมะพร้าวสดมากค่ะทุกคน แต่ว่าถ้าจะเอาให้มันสดจากลูกอ่ะ มันก็จะไม่สามารถเอามาตุนเอาไว้ที่บ้านได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นตอนเช้าแบบนี้เกก็จะตุนแบบน้ำมะพร้าวที่เป็นกล่องแบบนี้เอาไว้นะคะทุกคน <laughs> แล้วก็เช้าๆแบบนี้นะคะ เกก็จะได้มาเล่นกับหมาน้อยของเกด้วย ยาชิน อยากจะบอกว่าก่อนหน้าเนี่ยซนมาก ตอนที่แกทำน้ำมะพร้าวอยู่ก็คือแบบว่า วิ่งเล่นสนุกสุดๆนะคะ แต่นี่น่าจะ energy หมดแหละ เรียวชินนะเขาจะดื้อจริงซนจริงก็คือช่วงเย็นค่ะทุกคน คือแบบตื่นตาตื่นใจมาก เรียวชิ เอ้ย เอาแล้วเอาแล้ว อยากชนแล้วอยากชนไม่ให้แกไปไหนหรอทับมือไว้ยังอยู่พี่เกียว เอาให้อุ้มเหรอ อุ้มอุ้มอุ้ม เดี๋ยวเรามาออกกำลังกายกันเบาๆนะคะ เอาจริงๆอ่ะเกียเป็นคนที่ไม่ชอบการออกกำลังกายเลย <laughs> แต่ว่าช่วงนี้นะคะ เกียก็รู้สึกว่าสนใจในด้านของการออกกำลังกายมากขึ้นนะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยคือช่วงนี้อากาศมันเริ่มเย็นแล้วใช่ไหมคะทุกคน แล้วเกียก็เป็นคนที่ป่วยง่ายมากๆเลยนะคะ ก็เลย หันมาสนใจด้านการออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆนะคะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือรู้สึกว่าหลังจากได้ลองออกกำลังกายไปสักพักหนึ่งแล้วว่ารู้สึกว่าผิวมันแบบดูเปล่งปลั่งดูมีเลือดฝาดมากขึ้นนะคะทุกคน ดังนั้นเนี่ยช่วงนี้ในตอนเช้าเกียก็จะออกกำลังกายอยู่บ่อยๆนะคะ แต่ว่าก็จะไม่ได้ออกกำลังกายแบบหนักมากจนเหงื่อออกค่ะทุกคนก็ออกแบบเป็นพวกโยคะหรือไม่ก็ stretching แค่เบาๆนะคะ ให้แบบร่างกายของเราเนี่ยได้พอออกกำลังบ้าง แล้วก็ให้เลือดลมมันสูบฉีดดีขึ้นนะคะ ทุกคนจะได้ไม่ป่วยง่าย ก็เดี๋ยวเกียร์ก็จะออกกำลังกายบนเตียงแบบนี้เลยนะคะทุกคน เพราะว่าเกียร์ไม่มีเสื่อโยคะ แล้วเกียร์ก็ไม่รู้ด้วยว่าออกกำลังกายบนเตียงเนี้ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะคะทุกคน ถ้าใครแบบมีเสื่อโยคะแนะนำหรือว่ามีอะไรจะแนะนำในด้านการออกกำลังกายก็สามารถคอมเมนต์บอกเกียร์ไว้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเกียร์ยังเป็นแบบมือใหม่สำหรับการออกกำลังกายแบบมากๆอ่ะ แต่ใดๆก็คือเดี๋ยวเรามาออกกำลังกายกันสัก5นาทีนะคะทุกคน ไปค่ะ
I've been waiting, but every time I think about you, baby, don't wanna take it slow. Oh, I've been waiting, but every time I think about you, baby, don't wanna take it slow.
ไม่ไหวแล้วค่ะทุกคนคือ แกทำตามคลิปเนี้ยได้แค่2ท่าแล้วก็ฝั่งละซ้ายขวา แล้วเกียวก็ไม่ไหวแล้วทุกคนมันเหนื่อยมาก เดี๋ยวเราเปลี่ยนมาทำโยคะกันดีกว่า
To tell you I want more. I wanna see that you want me. Snatch me up quick. Let's see the ring. I wanna know, can we move forward? Bust down that door. Playing all my cards now, 'cause I've been Waiting.
ช่วงนี้แกมีเว็บตูนอยู่เรื่องนึงอะค่ะทุกคนที่ชอบอ่านมาก ไม่รู้ว่าทุกคนอาจจะเคยอ่านกันหรือเปล่า แต่ว่าชื่อเรื่องชื่อว่า ปลูกผักพิชิตหอคอยนะคะ อันนี้คือแบบมันเป็นเว็บตูนแบบใสๆแบบอ่านคลายเครียดนะคะทุกคนแบบใครที่ชอบแนวแบบใสๆตลกๆน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยค่ะทุกคนมาลองอ่านดูนะมาอ่านแบบเพื่อนกัน <laughs> น่ารัก ไม่รู้คนมันก็จะแบบว่าเป็นชาวสวนที่อยู่ในหอคอยแบบมีสัตว์ต่างๆมาอยู่เป็นเพื่อนนะคะ แบบมันน่ารักมากเลยดูดิมีน้องเกว่งแล้วก็มีน้องกระต่ายต่างๆด้วย กลัวมันจะเป็นเหมือนเว็บตูนเกาหลีเรื่องอื่นมากเลยอะที่แรกๆมาตลกหลังๆมาน่ากลัวอะไรเงี้ย คือแบบไม่อยากสปอยนะทุกคนแต่แบบว่าวัวตัวตะเกียกำลังจะโผล่มาทำร้ายพระเอกเลยแต่ว่า ตอนนี้ นั่ <laughs> งกินต้นหอมแล้ว น่ารักมาก ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมพวกอาหารที่อยู่ในเป็นรูปการ์ตูนอะมันจะน่ากินกว่าปกติเสมอ เดลิเวอรี่มาส่งแล้ว ว้าว และเมนูของเราในวันนี้ก็คือเมนู ข้าวแกงกะหรี่นะคะ โอ้จะท่วมไหมเนี่ย อันนี้คือข้าวแกงกะหรี่หมูทอดทงคัตสึนะคะ แล้วก็มีไข่ข้นด้วย ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นซุปมิโซะนะคะทุกคน น่ากินมาก ไหนชิมก่อนดิ อร่อย คือปกติแล้วว่าเกียเป็นคนที่กินมื้อเช้าช่วงสายๆนะคะทุกคน ก็คือเกียวก็จะกินเป็นมันช์ไปเลย ก็คือมื้อเที่ยงเกียวก็จะไม่กินแล้วนะคะ แล้วคือปกติเกียวก็จะสั่ง Delivery มากินแบบนี้เป็นประจำนะคะทุกคน เพราะว่าเกียวไม่ค่อยได้ทำกับข้าวกินเองเท่าไหร่ อร่อยมาก อร่อยมากเลยอ่ะ ก็ Morning routine ของเกียร์ในวันนี้นะคะ ก็น่าจะหมดแค่นี้แล้วนะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวกินข้าวต่อจนหมดตรงนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวเกียร์ก็จะมานั่งทำงานต่อยาวๆแล้วนะคะ ก็หมดช่วงเช้าพอดีนะคะทุกคน ก็เป็นว่าขอฝากช่องของเกียร์เอาไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน วันนี้เกียร์ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย